เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปด
วันนี้นะคะเราจะขึ้นดอยไปนอนบนดอยกันที่อำเภอแม่แจ่มนะคะซึ่งห่างจากตัวเมืองสองชั่วโมงกว่าจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ตก มาไม่ตก
ฝนตกหนักมากทุกคน
ไปไม่ถึง
และเราก็มาโผล่ที่นี่จ้า อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ มายังไงก็ไม่รู้
ทุกคนเรามาถึงนี่แล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาได้ยังไงนะคะ เพราะเราจะไปที่พัก แต่ว่าที่พักของเรามันต้องผ่านดอยอินทนนท์จ้า ไปค่ะ ไปถ่ายรูป ว้าว หมอกนะคะ นี่เราเห็นหมอกด้วย โอ้เย็นสดชื่น ว้าวหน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 าว ว่าบอกว่ารีสอร์ทอะไรวะเนี่ย ใกล้จะถึงแล้วนะคะ หมาก็ไม่หลบเลยครับ
ภาพแม่ง ที่สุดในโลกเลย
ลกปัดพี
โอ้โห ธรรมชาติเกินไปไหมเนี่ย
ก็ทริปสายเขียวไง
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
เนี่ยสวยมากเนี่ย โอ้ยดูสิที่พัก ฟินมาก
ตามเส้นทางนะครับผม เรียกคำเดียวว่า สุด เข้าป่าที่สุด คอนเซ็ปต์ครับคอนเซ็ปต์คุณแม่ สายเขียวครับสายเขียว
ถึงแล้วที่พักของนี่คือที่พักของเราค่ำนี้นะคะ ที่พักหลักร้อยกับวิวหลักล้าน ฟินมาก หมอกอยู่ตรงนู้นนะคะ และอาหารก็ได้มาส่งเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามีอะไรทานบ้าง อุ้ย หิวแล้วนะคะ อาหาร น่าทานมากเลยนะคะ ทานอาหารกับวิวแบบนี้ ฟินมาก
และนี่ก็คือห้องนอนของเรานะคะ คืนนี้เราก็นอนฟังเสียงฝนตกกระทบหลังคา เสียงอึ่งอ่าง เสียงกบสัตว์ร้องเรไร
ตื่นแล้วตื่นแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน ฝนตกทั้งคืนเลย เช้านี้นะคะ ฝนตกค่ะ ทุ่งนาก็เขียวขจีแล้วนะจ๊ะ แต่บรรยากาศนี่คือแบบว่าสุดยอดมากนะคะ แม้ฝนจะตกนะ เย็นสดชื่น ข้าวมาแล้วนะคะ เช้านี้ ข้าวต้มกับแตงโมเขา <laughs> โมเช้าเขา กินข้าวท่ามกลางวิวหลักล้าน ฝนตกปล่อยๆ ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำ แบบดีมากนะคะ คือดีอ่ะ ชอบมาก ฟิน มอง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  โอ้ บรรยากาศสุดยอดนะคะ สุดยอดมาก
กำลังเดินทางออกจากที่พักมุ่งตรงสู่เพชรบูรณ์นะคะ อีก แปด ชั่วโมงกว่าจ้า คนขับเราเก่งมากนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนหนทางจากที่พักนะคะ ก็จะมีหลุมมีบ่อบ้างนะคะ แล้วก็ทางก็จะคดเคี้ยวเลี้ยวรถแบบนี้นะจ๊ะ ใครจะมาก็แนะนำว่าคนขับก็ต้องมีทักษะนิดนึงเนาะ ระหว่างทางก็จะเจอฝน เจอหมอก เจออะไรมากมายแบบนี้นะคะ